ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ตัวละสองร้อยจ้ะ
อ่าผมถามนะ
สองร้อยค่ะ ปลาแม่ลานะคะหวานนุ่มอร่อยจ้ะ
ขาย ขายตัวละ
สองร้อยค่ะ
ขายตัวละสองร้อย
ค่ะ
แพงนะ
ไม่แพงอะพี่ร้านหนึ่งก็ขายสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ตามร้านขายสองร้อยห้าสิบเป็นปลาจากบ่อเราเลี้ยง
จ้ะของกรมประมงค่ะ
เขามาส่งเสริมเรา
ค่ะส่งเสริมให้เลี้ยงเราก็จับมาขาย
เราเลี้ยงเยอะไหม
ก็เป็นพันอยู่ค่ะ
เป็นพันตัว
ค่ะของของกรมประมงให้ทั้งปลาทั้งอาหารเลยค่ะของกรมประมงค่ะ
กี่บ่อ เนี่ย เขาเขาให้ฟรี
ให้ฟรีค่ะให้ฟรีแล้วดูแลเอง
อ๋อของกรมประมงเลย
ค่ะของกรมประมง
ไม่ไม่ใช่ของชาวบ้าน
ปลาก็กรมประมงให้แล้วก็อาหารก็กรมประมงให้จ้ะ
ให้เรา
ให้ฟรีค่ะ
เพราะเขาคัดเลือก
แล้วเราเลี้ยงเอง
เขาคัดเลือกว่าเราเป็นอาจจะมี
ประมงบ่อใหญ่ค่ะ
ฐานะยากจน
ของจังหวัดสิงห์บุรี
เราฐานะยากจนไหม ทำไมเขาให้ฟรีอ่ะ
ก็หนูขอไปอะจ้ะ
คงคงก็ อ๋อขอไป
ของกรมประมงก็จนอยู่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ก็ไม่ค่อยมีแต่กรมประมงก็ช่วยช่วยตลอดเลย
ปลาช่อนแม่ลาเดี๋ยวนี้ปลาธรรมชาติไม่มีแล้ว
จ้ะ
ตัวละ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยถือว่าไม่แพง
ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าอาหารในลูกเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบค่ะกรมประมงแจ้งว่าอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ต้องให้มันทั้งบ่อเลย
ค่ะ
เป็นพันตัว
ค่ะกรมประมงให้ทั้งปลาทั้งอาหารค่ะ
โอ้โชคดีจังเลยนะ
จ้ะ
เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
จ้ะเลี้ยงค่อยดูแล
<laughs> เลยมีขโมยไหม
ก็เผลอก็มีเหมือนกันค่ะ
<laughs>
แต่ถ้าช็อตกรมประมงบอกให้แจ้งจับได้
อ่า วันเนี้ยวันเนี้ยคนยังปรารถนาใฝ่ฝันที่จะกินปลาช่อนแม่ลาอยู่ไหม
จ้ะ
อืมครับครับครับ
อร่อยค่ะหวานนุ่มอร่อยค่ะ
อ่า เนาะ คุณพาคินกลับดีนะครับ แต่วันนี้มาดีเพราะมาให้ความรู้นะ
ใช่ครับ ใช่
เราเป็นผู้เลี้ยงแปลงใหญ่หนึ่งในนั้น อนาคต หลังจากกรมประมงส่งเสริมแล้วเนี่ยท่านคิดว่าปลาช่อนแม่ลาของเราจะ ก้าวหน้าสืบไปไหม
แน่นอนครับ
เนาะ
ครับ ครับ ก็
เขาให้องค์ความรู้ด้านวิชาการเราหมดเลย
ใช่ครับ
จากจากปลาธรรมชาติวันนี้เอามาเลี้ยง
ก็ ตอนนี้เกษตรกรก็เริ่มสนใจเลี้ยงกันมากขึ้นนะครับ
อ่า
ใช่
ทีนี้ผมจะถามว่าปลาช่อนแม่ลากับปลาช่อนทั่วไปที่เลี้ยงไม่ใช่แม่ลา ราคามันแตกต่างกันมากไหมครับท่าน
ก็แตกต่างครับ
กิโลมันต่างต่างกันไหม
แต่คงตอนนี้คงยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยเรื่อง
อ่า
จี ไอ เข้ามาเนี่ย เมื่อวานได้รับกันเนี่ย
อ่า
ผมว่าราคาน่าจะแตกต่างกันเยอะ
เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าคนไปซื้อปลาช่อนถ้าบอกแม่ลาราคามันจะขึ้นสูงกว่า
สูงกว่าครับ
เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวเวลาท่านท่านกินปลาช่อนแม่ลากับกินปลาช่อนทั่วไปมันต่างกันตรงไหน
ต่างครับ ต่างครับ
ตรงไหนพอ
ก็เนื้อมันจะมันแล้วก็นุ่ม
อืมอืมอืมรสชาติดีกว่า
นุ่มกว่าครับ รสชาติดีกว่า
นั่นเพราะว่าแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในลำแม่ลาใช่ไหมฮะมันอาจจะดีกว่าที่อื่นเพราะมีลำน้ำสองลำน้ำขนาบอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเนาะ
ใช่
ถือว่า เขาสร้างสรรค์ให้มีอะไรที่ท่านจะบอกกับ พี่น้องที่อื่นอีกความในใจพูดได้เลยฮะ
ก็อยากให้สนับสนุนปลาช่อนแม่ลาครับ เพื่อให้ ให้ปลาช่อนแม่ลาเนี่ยคงอยู่กับสิงห์บุรีสืบต่อไปครับ
อืม เนาะ
ครับ ครับ ช่วยกันอุดหนุนนะครับ
อ่า นะแล้วก็เป็นรายได้เป็นอาชีพของพวกท่าน
ใช่ครับ
วันนี้ที่เขาส่งเสริมตลอดทั้งลำแม่ลาทั้งหมดทั้งแปลงใหญ่แปลงเล็กอะไรเนี่ยนะ ท่านคิดว่าในลำน้ำแม่ลาวันนี้มันมีปลาช่อนแม่ลาเป็นพันๆกิโลไหม
เอ่อ เป็นพันตลอดลำน่าจะได้อยู่ครับ
ได้เนาะ
ตลอดลำครับ เพราะระยะประมาณ
ตลอดลำน้ำ
สิบแปด กิโล
อ่าอ่า
ได้อยู่
ครับนี้เราเราเราเลี้ยงมันเนี่ยเลี้ยงปลาช่อนเนี่ยนะครับกี่เดือนขายได้แม่ลา
ตอนนี้ถ้าเป็นลูกปลาที่ได้จากการผสมเทียม
อืม
ประมาณ สี่ เดือนนี้ก็เริ่มขายได้แล้วครับ
กี่เดือนขายได้แล้วก็ค่อยจับไปเนาะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วแต่ไซส์
อ่า อืมอืม
ใช่
ตลาดนี่วันนี้ไม่ใช่แค่สิงห์บุรีแล้วมันไปกว้างแล้วเนาะ
ใช่ครับ ไปทั่วอยู่ตามห้างตามอะไร
เออเพราะเพราะมันดังอะเนาะ
ครับ ครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับในเชิงธรรมชาติแล้วก็เชิงวิชาการที่พี่น้องชาวสิงห์บุรี ได้รับจากกระทรวงเกษตรแล้วก็กรมประมง นะ
ใช่ครับ
อ่าดีใจไหม
ดีใจครับ ดี <chuckles>
<laughs> แปลงใหญ่ของเรานี่รวมแล้วกี่ตัวประมาณปล่อยกันไว้หลายบ่อ
ก็ก็เยอะอยู่ครับแต่จำนวนตัวนี่ไม่
เยอะอยู่นะ
ยัง ยังไม่แน่นอน ยังไม่ทราบ
อ่าอ่า
แต่ว่าก็เริ่ม เริ่มที่จะเยอะขึ้นครับ
อืมอืมพอแปลงใหญ่นี่เวลาเขามาส่งเสริมอะไรเราก็สบายละใช่ไหมเพราะรวมกลุ่มกันทำรวมกลุ่มก็ได้เทคโนโลยี
ใช่ใช่ครับ อา ครับ
รวมกลุ่มก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่ครับ
นะอ่าถือว่าโชคดี มาสิงห์บุรีนะครับ ก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของสิงห์บุรีนั่นคือปลาช่อนแม่ลา ปลาช่อนแม่ลาณวันนี้
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ปลาช่อนแม่ลานะครับได้เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อ่า
หรือเรียกว่า จี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
อ่า จี ไอ ปลาช่อนแม่ลานะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภท ประเภทผู้ผลิตหรือผู้เลี้ยง
อืม
อันที่สองก็คือผู้ประกอบการ หรือผู้แปรรูป
อืม
อันที่สามคือผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการและผู้ประกอบการ
อืมอืมอืม
ครับผม ตอนนี้เราได้ จี ไอ ทั้งหมดเก้ารายแล้วครับผม
เก้าราย
ใช่ครับผม
อ่าพยายามจะสืบเสาะนะว่าคนไหนทำได้อยู่ในมาตรฐานนี้
ใช่ครับผม
แล้วมันแตกต่างจากปลาช่อนทั่วไปอย่างไรครับ
ครับผม ปลาช่อนแม่ลาจะมีพื้นที่เป็นตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้เนี้ยจะมีคุณค่าทางอาหารสูง
อืม
ปลาช่อนแม่ลาจากการศึกษาของกรมประมงนะครับ พบว่าในเนื้อปลาช่อนจะมีปริมาณที่ไขมันมากกว่าปลาช่อนที่อื่นครับผม
ไขมันมาก
จึงทำให้เนื้อนุ่มครับผมอ่าฮะ
อืมอืมอืมนี่คือนี่คืออัตลักษณ์ของมัน
ใช่ครับผม
นะ เอาไปเลี้ยงที่อื่นมันจะเป็นไหมแม่ไม่ไม่เป็นแม่ลาดิ
แล้วก็ ไม่เป็นแม่ลาครับผม ต้องเลี้ยงที่นี่ครับเขาจะหัวหลิม
เลย
เขาจะมีครีบชมพู
อืม
มีหางชมพูด้วยครับผมอ่าฮะ
อ่า ทีนี้ลำแม่ลามันยาวกี่กิโล
ลำแม่ลายาวทั้งหมด สิบแปด กิโลครับผม ใน สิบแปด กิโลเมตรเนี้ยจะประกอบด้วย สาม อำเภอครับ อำเภอเมืองครับผม อำเภออินบุรี อำเภอบางระจันครับผมอ่าฮะ
แล้วเลี้ยงกันกี่รายณปัจจุบันนี้พอจะประมาณ
ปัจจุบันเบื้องต้นเรามีแปลงใหญ่นะครับผม ทั้งหมด สี่สิบสี่ คนครับ
อ๋อแปลงใหญ่แม่ลาแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับผมนะฮะ
ฉะนั้น อัตลักษณ์ของแม่ลาและปลาช่อนแม่ลาจะไม่สูญสิ้นไปจากสิงห์บุรี
ไม่มีทางสูญสิ้นแน่นอนครับผม
อ๋ออ๋อเนาะทีนี้พูดถึงลำแม่ลาแล้วปลาช่อนธรรมชาติยังคงหมดไปแล้วเนาะหายากแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
เลี้ยงอย่างเดียว
ครับผม
อืมเราก็พยายาม กรมประมงก็พยายามส่งเสริมส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้เลี้ยงกันเยอะๆเราหาพันธุ์ให้
ครับผม อ่าอ่า
บางทีให้อาหารด้วย
ครับผม
ถ้าศักยภาพเขาพอ
ตอนนี้กรมประมงส่งเสริมทั้งการเพาะและการเลี้ยง
อ่า อืม
แล้วก็ควบคู่กับการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย
อ่า
คือมีการปล่อยพันธุ์ลงสู่ธรรมชาติในลำแม่ลา รวมทั้งลำน้ำสาขาของแม่ลาด้วยครับผม
อ่าอ่า อ๋อเราปล่อยให้มันอิสระด้วย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม
อ๋อควบคู่กันไปนะ
ถูกต้องครับผม
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าลำแม่ลานี่ แม้ว่าลำน้ำอื่นจะแห้งมันไม่แห้ง
อ่า ลำน้ำแม่ลาเรา เรามีการเติมน้ำ บางบางช่วงมีการแห้ง
อ๋อ
แต่ทางชลประทานเขาสามารถเติมน้ำมาได้
อ่าอ่า
เขาผันน้ำมาจากทางแม่น้ำน้อย
อ่า
ครับผม คือ คือเราบูรณาการทุก ทุก ทุกหน่วยงานเลยครับผมเพื่อร่วมกันครับผม
อ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ย
เนาะ
ครับผม
เออนี่คือสิ่งที่ทางกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ห่วงใยว่าอัตลักษณ์ของสิงห์บุรี จะสูญสิ้นไปเพราะนั้นเขาก็ทุ่มเทการพัฒนาให้กับพี่น้องในการเลี้ยง
ครับผม
นะแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติด้วย
ไม่มีทางที่ปลาช่อนแม่ลาจะ
ศูนย์พัน
ศูนย์พันนะครับเป็นความห่วงใยจากภาครัฐ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมประมงร่วมมือกับ พี่น้องนะครับถึงขั้นปัจจุบันนี้เป็นปย
<laughs>
แปลงใหญ่
อ๋อใช่ครับผมแปลงใหญ่
<laughs>
คือ คือตอนนี้ผมขอพูดนิดนึงครับผม
อ่า
อ่า เรา เราไม่ เรา เราทำ ทำควบคู่ทุกวงจรครับผม ทั้งต้นน้ำกลางน้ำ
อืม
และปลายน้ำ ต้นน้ำเนี้ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลัก
อืม
ส่วนหลักส่วนแรกคือเป็นด้านการเพาะ
อืม
การอนุบาล
อ่า
การเพาะเนี้ยเรามีศูนย์วิศูนย์วิจัยและพัฒนาการผลิตน้ำจืดสิงห์บุรีเป็นแม่งานอยู่แล้ว
อืม
ส่วนการเลี้ยงเป็นต้นน้ำเหมือนกันครับผมเราก็ส่งเสริมด้านการเลี้ยงด้วย
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วจะได้มันต้องมีการแปรรูปด้วย เหนือสิ่งอื่นใดต้องทำตลาดด้วยครับผม
โอ้
มันจะได้ครบวงจรทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำครับผม
นั่นเนาะ
ครับผมเราทำทุกขั้นตอนเลยครับผม
ทั้งท่อน้ำเลยนะนะต้นกลางปลายอ่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ปลาช่อน แม่ลาเชิญมาที่สิงห์บุรีโอ้โอ้น้องพี่อัตลักษณ์ของเมืองสิงห์ กรมประมงเขาทำได้อย่างดียิ่งโอ้โอ้น้องหญิงปลาช่อนแม่ลาจะไม่สูญพันธุ์แต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ